นี่เป็น มุมกล้องติดหมวกครับเนี่ยแหละหาซื้อตาม Shopee ปะ Shopee Lazada ร้อยกว่าบาท แล้วก็ใส่ไมค์แยกเนาะเดี๋ยวไปทดสอบกันว่าเสียงลมจะเข้าเข้าไมค์ไหม
ครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราส่งแฟนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้าน แดดก็ พระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่พระรามแปด เราจะยิงยาวไปถึงปทุม บางคูวัดสามสี่ห้าเลยนะ ตอนนี้เปิดกันสั่นนะ เขาบอกว่ากันสั่นรุ่นนี้คือค่อนข้างโอเคนะ ในกล้องราคาไม่เกิน สองพัน แต่ว่าถ้าเราจะเปิดกันสั่นเนี่ย เราก็ต้องปิดแก้ distort เฮ้ย ออกมาแบบนี้อันตรายมาก เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวานะ <coughs> ข้างหน้ามีรถพยาบาล ไม่รู้ว่ามีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า เนี่ยเนาะไฟลงไฟเลี้ยวก็โอ้ยไม่ทันแล้วพี่ พี่เพิ่งจะมาเปิดตอนนี้เนี่ยนะ ตอนนี้แสงเย็นนะ ห้าโมง ครึ่งจะหกโมง ก็ ต้องดูว่าเก็บรายละเอียดดีไหมเนาะ ตอนนี้เราตัดกันเข้ามาจะเข้าเส้นราชพฤกษ์แล้วนะ เมื่อกี้อยู่เส้นบรม ตัดมาเข้าเส้นราชพฤกษ์ ช่วงนี้ก็ทำตอหม้อตรงกลางอยู่ ไม่รู้ว่าทำ เอ็ม อาร์ ที หรือทำอะไร อืม ขุดตรงกลางถนนเลย มันก็เลยรถค่อนข้างติดนะ แต่แรกๆที่เริ่มทำใหม่ๆคือแบบ <laughs> ติดชิบหาย คือผมขับไม่ได้เลยนะ ถ้าแบบไม่มีกระจกข้างอะ เหมือนตาบอดอะ มาครับ มาเลย ลมแรงมากเลย ไม่รู้ลมจะเข้าไหม เข้ามาในนี้หรือเปล่า น่าจะใกล้ถึงแจ้งวัฒนะแล้วนะ เกือบจะถึง ชัยพฤกษ์ละ หรือว่าอยู่ตรงบางบัวทองอยู่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพลินเลย ลืมดูป้าย อืม เวลาเราขับรถแล้วเจอพวกรถไม่ชอบเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย อันตรายนะ เป็นผมผม จะไกลๆเลย ไม่อยากใกล้มันเลย นี่เราก็วิ่งอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเนาะ ก็ขับรถก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว ก็ใช้เวลาไม่นานมาก รถไม่ติดด้วย อืม เข้าซ้ายนี้หรือไปเข้าข้างหน้าดีว่า เข้าข้างหน้าดีกว่า เพราะว่ารถมันไม่ค่อยติดไง มันเข้าข้างหน้ามันปลอดภัยกว่า ใช่ เราไม่ควรจะแซงซ้ายนะ เพราะมันอันตรายมากเลยนะ เอ้ย จะถึงแล้ว มา เรามาเทโค้งกันสักหน่อยดีกว่า ไม่ได้เทมานานแล้ว แต่ว่าอันตรายนะเนี่ยไอ้ร่องเหล็กเนี่ย มันเคยแบบวึดเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห มาวันนี้เราขับมอเตอร์คอร์สกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ย นี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้โหหกโมงพอดีเลย ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมง อืมประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง อืม เขาทำถนนนะเนาะก็เลยแบบ โอ้ย ไส้จะหลุดออกมา ถนนดวงจันทร์โอ้ย ถึงแล้วบ้านเรา ขอบคุณครับ จริงก็มีแหละคีย์การ์ดอะ แต่ขี้เกียจหยิบ <laughs> เนี่ยแหละเนาะความมักง่ายของคนเรา โทษตัวเองอันนี้โทษตัวเองเลย ไม่ยอมหยิบ พี่ยามพี่รปภก็มองแบบ ใครว่าลูกบ้านกูบอกว่า กูต้องเปิดไหมว่า <laughs> แต่เขาจำได้แหละพอเวฟดังสักขนาดนี้ ไอ้ร้อยยี่สิบห้าสีน้ำเงินเสียงดังๆเนี่ยมาอีกแล้วจำได้ <laughs> ถึงแล้วไม่มีใครอยู่เลยไปไหนกันหมด